สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับไบค์กิตนัทนะครับ Technical Support Engineer ของบริษัท Prominent Fluid Control ประเทศไทยนะครับ ในทุกวันนี้ ที่ลูกค้าโทรมาหาเราอ่ะชอบบอกว่า เราอยากได้ Metering Pump สักตัวหนึ่งที่ต้องการความสะดวกความสบายในการใช้งาน ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อที่ว่าเราจะเลือก Metering Pump สักตัวหนึ่งให้ลูกค้า เราจะเลือก Metering Pump ตัวไหนดี เราก็จะมาพูดถึงเรื่องปัญหาที่ลูกค้าได้เจอมันมาบ้างครับ อย่างเช่น การสูบจ่ายสารเคมีนะครับ ว่าลูกค้าต้องการสูบจ่ายสารเคมีอยู่ที่ 1 ลิตร 2 ลิตร ต่อชั่วโมง หรือเป็น กี่บาร์ต่อชั่วโมง อย่างเช่น 1 บาร์ 2 บาร์ 3 บาร์ต่อชั่วโมง ซึ่งปั๊มต่างๆที่ลูกค้าได้เคยซื้อได้เคยใช้เนี่ยไม่สามารถทำในจุดๆนี้ได้ ซึ่งวันนี้เราก็จะขอมาแนะนำให้ลูกค้าได้รู้จักกันว่าปั๊มของบริษัท Prominent ของเราว่า สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ในระบบลูกค้าต้องทำ pressure ให้ได้ตามที่ต้องความต้องการของลูกค้าคือจะต้องมี back pressure ซึ่ง back pressure ตัวเนี้ย ก็จำเป็นที่ต้องใช้กับ gauge valve ซึ่ง gauge valve ตัวเนี้ย ก็จะสามารถบอกได้ว่า pressure ในระบบอะ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว metering pump ของลูกค้าที่ใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็แล้วแต่ ก็จะต้องมีอุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้ ให้ครบถ้วนนะครับ แต่ว่าเรามาดูกันที่ปั๊มของเราว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ Status ทางด้านบนก็จะบ่งบอกได้ถึง ความดันหรือ Pressure ที่เกิดขึ้นในระบบนะครับ ที่เราเห็นกัน 2 อย่างนี้ ก็จะสามารถบ่งบอกได้ว่า ตัวปั๊มเนี่ยจะตัดตัวนี้ทิ้งไปได้เลยก็คือตัว Pressure Gauge ซึ่ง Pressure Gauge ก็จะสามารถมาอยู่ในปั๊มได้ โดยที่แสดงให้เราเห็นเป็นตัวเลขดิจิตอลนะครับ เมื่อเราเปิด ตัว ฝาครอบนะครับของปั๊มขึ้นมา เราจะพบกับตัวหน้าจอ LCD นะครับ ซึ่ง status ต่างๆเนี่ยก็จะอยู่บน ตัวหน้าจอนี้นะครับ อย่างเช่นตัวโหมดการใช้งานตัว Pressure แล้วก็ตัวเลข ดิจิตอลนะครับ ที่เป็นบอกถึงการทำงานของตัว Metering Pump อย่างแรกที่ลูกค้าจะตัดปัญหา การซื้อ Pressure Gauge ไปได้ก็คือ ตัว Metering Pump ของเราเนี่ย จะมี ตัว Detect Pressure นะครับ หรือ Detect ตัว วัดความดันนะครับ ว่าความดันในระบบอะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นตอนนี้เราไม่ได้ใส่ความดันให้กับระบบตอนนี้ตัว status ก็จะขึ้นมาที่ 0 บาร์นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวเลข ของหน้าจอนะครับ ก็จะบ่งบอกเป็น การทำงานนะครับก็คืออย่างเช่นตอนนี้อยู่ที่ 12,000 stroke ต่อชั่วโมง มันยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาของลูกค้าได้ใช่ไหมครับ ก็คือเราจะทำได้โดยการกดไปที่เมนูนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ปุ่ม Setting แล้วเข้าไปที่คำว่า Automatic นะครับ หลังจากนั้นก็เข้าไปที่คำว่า On เท่านี้นะครับ โหมดบนตัวเครื่อง ก็จะเปลี่ยนเป็นการสูบจ่ายเป็นปริมาตรลิตรต่อชั่วโมงให้ลูกค้าได้ ซึ่งปัญหาต่างๆของลูกค้านะครับ ก็จะสามารถแก้ไขได้โดย Metering Pump ที่มีชื่อว่า Gamma X ตัวนี้ครับ หลังจากที่ได้เห็นการทำงานของ Metering Pump ของเราไปแล้วนะครับ ลูกค้าก็คงจะได้เห็นคุณสมบัติพิเศษและความสามารถพิเศษของ Metering Pump รุ่น Gamma X ของเราแล้วนะครับ เพียงแค่ลูกค้าบอกกับเราว่าต้องการปั๊มเคมีที่สูบจ่ายสารเคมีอยู่ที่กี่ลิตรต่อชั่วโมง ที่ความดันหน้างานของลูกค้าอยู่ที่กี่บาร์เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถแก้ปัญหาต่างๆ ให้ลูกค้าได้ทั้งหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็จะขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ